เอ้า โอ้ย เอาละครับ ก็สวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณป้าน้าอาทั้งหลายแหละนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม
The Unholy Priest First Graves.
ก็ตามนั้นนะครับ คือชื่อมันยาวอ่านไม่ออกนะฮะเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆเหมือนเราจะเป็นนักบวชนะครับ แล้วก็มาบริหารงานศพ น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง แล้วข้อดีของมันเลยที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย มาเล่นดีกว่า คือมันมีภาษาไทยฮะแจ่มแมวมากไม่ต้องมานั่งแปลนะครับโอเค เรามาดูดีกว่าเกมเป็นไงบ้าง กำลังโหลดแผนที่ เรามาเกิดที่ หน้าโบสถ์นะครับ ใช่ไหม หน้าโบสถ์แล้วก็มีเริ่มบทเรียน เฮ้ยสวัสดี มีพี่สองคนนะครับ มีใครวะเนี่ย เป็นข้างหน้าเป็นน่าจะลูกนะครับ คนนี้น่าจะพ่อสวัสดีครับเวอร์วึบเวอร์ ทะลุไปเลย Enter เพื่อเริ่มบทเรียน อำลาครั้งแรก ว้าว เขาบอกว่าทุกวันลูกค้าจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ 8 โมงนะครับ จนถึง 2 ทุ่ม มี ตรงนี้ให้นั่งนะฮะ จัดการสถานที่สวัสดีครับ โอ้โห เอมม่าอดัม โดนใครต่อยมาวะเนี่ย เสียชีวิตจากอะไรอะม้ามฉีก ฮะ หลังหกล้มในงานกีฬาชนิดหนึ่ง แม้จะดูเหมือนไม่มีอะไรหลังจากปะทะแต่กลับเกิดการบาดเจ็บภายในที่ไม่ได้รับการ ไม่มีอะไรตรงไหนวะเนี่ย เหมือนโดนซ้อมมากเลย โดนผัวซ้อมแล้วอำพรางคดีไปเนี่ย เขาบอกว่ามีการฝังศพ มีหินหลุมศพโลงศพ อะไรไม่รู้ไม้บีดนะฮะ แล้วก็การขึ้นคืออะไรวะ ความเสี่ยง ความเสี่ยงเหรอ ปรับได้ครับ อ๋อ เปอร์เซ็นต์ข้างบนน่าจะเป็น income ป่ะ เปอร์เซ็นต์ income แล้วก็ มีค่าเช่าเหรอ เช่าโลงศพเงี้ยเหรอ โอเคครับ คือเหมือนยิ่งเพิ่มความเสี่ยงก็ยิ่งเพิ่มน่าจะเป็นความเสี่ยงในการล้มเหลวดีลอย่างงี้ป่ะ ข้อเสนอ 10% ไป รับไหม โอ้โห ภาษาสุดยอดเลย เอ้า ร่างกายจะเริ่มเน่าเปื่อยหากไม่ได้เก็บไว้ในช่องแช่แข็งห้องเก็บศพคุณจะสามารถกดปุ่มแสดงรายละเอียดเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคครับ กด เอาออกจากหน้านี้ไงวะ เฮ้ย หมุน เฮ้ย อะไรข้างล่างอะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ไม่ มึงทิ้งศพญาติมึงอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห วางแบบ วางเป็นสิ่งของเลย <laughs> เฮ้ย คุณเอาเอมม่าอดัมมาวางดีๆนี่ โอ้โหสวัสดีพี่โคตรน่ากลัวเลย อ๋อ อันนี้คือ นี่ตายหรือไม่มีกระดูกเนี่ย เขาบอกว่านำร่างไปที่ห้องเก็บศพนะครับ โอ้โห ต้องหิ้วอย่างนี้เลยเหรอ เอามา มา มา โอ้โห แล้วดูดิ ขาทะลุกระโปรงนะฮะ โคตรน่ากลัว ไปครับน้อง น้องเอมม่าของเรานะครับ น้องจริงปะวะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูรายละเอียดเลยฮะ มีบอกอายุไหม ไป What the fuck อะไรอะ มีผีปะเนี่ย ไป มีเงาด้วยฮะ เฮ้ย เงาอะไรอะ โอ้โห โคตรหลอน เอามา มา เอมม่า เอมม่าไปอยู่ในนี้ก่อน ยังไงครับ ฮะ โอ้เฮ้ยโอ้โหเงาเอมม่าเต้นบัลเล่นะ <laughs> โอเคมาเกมแม่ง ยอดเลยว่ะกดลากขึ้นมาเมื่อกี้ผม กดลากแล้วก็เอาเอมม่าเข้าไปในนี้นะฮะว้าย เอมม่าแก้ผ้า ฮะกดดูรายละเอียดมันบอกได้ว่าเขาตายปี 2000 แสดงว่าหน้าเราน่าอยู่ปี 2000 นะครับ แล้วก็น่าจะอายุ 40 แล้วแหละ บวกลบคูณหารมีดอกป๊อปปงป๊อปปี้ไปครับพี่ เก็บยังไงวะ กดค้าง กดค้างอ๋อแล้วก็ต้องเอาตัวพุ่งเข้าไปด้วยนะครับ ดันถาดเข้าไปแล้วปิดประตูตรวจสอบรายการราคาอันนี้เหรอ มันมีอังกฤษปนไทยเลยเว้ยไฮบริด เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราแช่ช่องที่หนึ่งทำไมเงาเอมม่าอยู่ปะเนี่ย ช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่หนึ่ง อ๋ออันนี้คือฟรีใช่ไหม มันซื้อได้ด้วยนะครับ12เหรียญโอเคเรามีลงฟรี2ช่องแล้วก็เอมม่าอยู่ช่องหนึ่งนี่ไงเอมม่าอดัมส์นะครับ ไปตัดต้นไม้ฮะ กูเล่นไมน์คราฟปะเนี่ย ตัดต้นไม้ทำไมวะ มึงเอาไปทำโลงศพเหรออันนี้น่าจะตัดได้ครับ โอเคตัดไม้ครับตัดไม้ล่วงมาบรึ้มวางท่อนไม้ที่พื้นที่ฝากของของช่างไม้ พื้นที่ฝากของอยู่ไหนวะ ตรงนู้นนะครับ50กว่าเมตรไปพี่ โหบอกเลยว่าโบสถ์มันอยู่ไหนว่าหลังเขาเหรอบรรยากาศแม่งโคตรแบบ โดดเดี่ยวมากเลยครับเหมือนภูเขามาล้อมรอบโบสถ์ตรงเนี้ย วันนี้ครับพี่ช่างไม้ เอาวางตรงนี้ฝากของกดทิ้งไงวะอ๋อกด X ปล่อยนะครับ มันวางสแต็กของได้เยอะจริงๆ สั่งซื้อโลงศพไม้บีชจริงด้วย โอ้โหมึงตัดไม้ทำโลงศพอย่างนี้เลยเหรอไม้บีชนะครับแล้วมีไม้โอ๊กไม้เชอร์รี่แล้วก็สีดำแล้วมีเฮ้ยความสบายของหลุมศพ มีทำไมวะศพต้องสบายเหรอหินสามารถพบได้เอ้า ที่ผมสั่งซื้อมาแล้วครับแล้วไงอยู่นี่โอ้โหวางงี้เลยเหรอ รวบรวมหินนะครับ3แล้วก็อะไรวางก้อนหิน โอเคหินอันนี้คือหินนะฮะหิน อีกอันนึง3อันครบวางเลยครับ ตึงตึงตึงแล้วก็สั่งซื้อป้ายหลุมศพหินโค้งแบบเรียบง่ายจากช่างไม้ หลุมศพหินโค้งอันนี้เหรอ นี่ไงโอ้โหเรียบง่ายมีอะไรบ้างครับมีใบ clover มี ลูกโค้งมนแล้วก็ทรงหน้าจั่ว เราเอาเรียบง่ายแล้วกันครับ ไป เรียบง่ายเพิ่มป้ายหลุมศพลงในกระเป๋านักบวชของคุณป้ายหลุมศพ เพิ่มไงวะกด E ค้าง อ๋อโอเคกด E ค้างคือเก็บเข้ากระเป๋านะครับ นำโลงศพไปที่ห้องเก็บศพและใส่ร่างของน้องเอมม่านะครับโอ้โหแต่นี้เก็บไม่ได้ใช่ไหม อันนี้เก็บไม่ได้ครับมันต้องลากโอ้ยมองบางทางมองแล้วไม่เห็นเลยก็คือโลงศพนี่ใหญ่มากแล้วประตูเข้าเล็กๆมาน้องเอมม่าโอ้โหแล้วดู กิริยาท่าทางของน้องเอมม่าหมดเลยปะเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่เป็นไรครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเวอร์ชัน demo นะไม่รู้ผมพูดไปยัง เอาน้องเอมม่าลากเข้า ลงศพนะฮะอุ้ย ไป น้องเอมม่า วางป้ายหลุมศพในหนึ่งในพื้นที่รั้วว่างและอย่าลืมนำลงศพไปยังพื้นที่นั่นด้วย เดี๋ยวนะ พื้นที่รั้วว่างคือในนี้ป่ะผมเอาเข้ามาก่อนไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับเขาบอกกด Q ติดตั้งป้ายหลุมศพป้ายหลุมศพอันนี้ อ๋อวางแบบนี้เลยเหรอ ไว้ไหนดีฮะ ตรงนี้แล้วกัน เอมม่า ขุดภายในป้ายหลุมศพ ขุดกด Q แล้วก็ พลั่ว หูยโคตรเก่งอะรู้ได้ไงวะเนี่ยไปพี่ ไปอีก5 ครั้งเรียบร้อยคุณต้องนำพลั่วออกก่อนจึงสามารถนำป้ายหลุมศพได้กด X หยุดถือแล้วก็นำป้ายหลุมศพออกคือ กด E โหนี่มันแบบว่า หัวใจ gaming นะครับเติมหลุมฝังศพด้วยกองดินฮะ เดี๋ยวนะ คือเอาอีนี่กลับไปเหรอ โอ้โห พระเจ้า เหนื่อยนะเนี่ยแล้วถ้ามีตัวอะไรมาแดกหลังกูเนี่ยทำไงอะ อ๋อมีใบไม้ไม่เป็นไรมั้ง ไปเอาให้เต็มฮะ เรียบร้อยคุณสามารถเปิดเมนูเข้าถึงด่วน กด Q เปิดกระเป๋านักบวช เลือกป้ายหลุมศพอันนี้เมื่อนำป้ายหลุมศพอ๋อกระเป๋านักบวชก่อน แล้วก็ป้ายหลุมศพอ๋ออีป้ายที่เราซึ่งซื้อมาฮะ แล้วก็วางตรงนี้แล้วก็หมุนให้มันดีๆนะครับไม่มี snap เลยนะเนี่ยมาเอมม่าอดัมแล้วก็อะไรอีกฮะ ซื้อดอกป๊อปปี้อ๋อดอกป๊อปปี้ต้องมีดอกไม้ด้วยนะฮะดอกป๊อปปี้ จากร้านค้าตอนนี้มันสตาร์ท8 โมงแสดงว่า tutorial ยังทำงาน ดอกป๊อปปี้3 เหรียญเลยเหรอ แพงจังวะ มาดอกป๊อปปี้หยิบ ถือกดถือได้แต่ว่าเหมือนต้องเพิ่มนี่ไงกด E โอเคครับ ต้องจำไว้กด E เพิ่มปลูกดอกไม้โอ้โหอ่ะเดี๋ยวนะอ๋อมันคือปลูกเลยฮะมันไม่ใช่วางเฉยๆโอเค กด E แล้วก็โอ้โหแต่บอกเลยว่ามันละเอียดมากเกมเนี้ยมีค่าเช่าอ๋อค่าเช่าเราได้ทุกวันเว้ยเป็น passive income หรอกด Q นะครับมองไม่เห็นเอาตามมันก่อนดอกไม้ดอกป๊อปปี้นี่ไง โหวางตรงไหนก็ได้นะวางไหนดีวะกลางๆแล้วกันนะถอนวัชพืชป่า วางปุ๊บวัชพืชขึ้นเลยวะ ดอกอะไรวะเนี่ย ถอนให้หมดเฮ้ยถอนผิดถอนดอกไม้เดี๋ยวนะถอนผิด แล้วคือไงอะ ดอกไม้ ดอกไม้หายปะ ป๊อปปี้หายเวรกรรมละแล้วยังไงอะยังจะให้กูรดน้ำอีกเหรอดอกป๊อปปี้หายทำไงวะทำไงวะพี่น้องเอมม่าจะลุกมาฆ่ากูไปเลยกด E นะครับโอ้โหเติมเป็นแต้มๆอย่างนี้เลยมานี่มัน Stardew แบบ3D นะครับ คือจะรดน้ำด้วยเหรอ รดน้ำดอกไม้แต่ ดอกไม้หายไปแล้วอะใครสั่งใครสอนให้ใช้ปุ่มเดียวกับการถอนวัชพืชถอนดอกไม้เนี่ยหลอกกูใช่ไหม The fuck ซื้อไม่ได้ด้วยครับ แล้วไงอะดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาทำให้ความสะดวกสบายของหลุมศพลดลงแสดงว่าต้องมาคอยรดน้ำนะครับแต่ว่า ดอกไม้ตูหายต้องเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย ดอกไม้ป๊อปปี้กูเล่นใหม่ก็ได้โอเคต่อจากเมื่อกี้นะครับก็คือที่ผม ปลูกไอ้ดอกไม้แล้วดันถอนไปนะครับกลายเป็นว่าพอผมเริ่มใหม่มันเปลี่ยนคนเลยเว้ยมันเป็นพอลมิลเลอร์นะครับเฮ้ยกดเกือบทำลายละ เนี่ยเป็นพอลมิลเลอร์ถูกเหยียบจนเสียชีวิตระหว่างเกิดความโกลาหลในอีเวนต์นะครับ แต่แผลไม่เหมือนถูกเหยียบเลยแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างเลยครับเปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนหน้านะครับแล้วหลุมศพผมก็กลบไม่มิดด้วยโผล่มาเป็นอย่างนี้ <laughs> โอเค หวังว่าน้องพอลจะไม่ว่าอะไรนะพอลมิลเลอร์เราต้องวางดอกไม้อันใหม่ด้วย วาง blue corn ล่ะ แย่โหเราต้องโฟกัสดีๆครับอย่าไปทำลายดึงดอกไม้นะฮะดึงวัชพืชอีกอันนึงเยี่ยมไปเลย รดน้ำต่อครับ โอ้ย เป็นเกมที่เหมือน จะ cozy ก็ไม่โคมั้งไม่รู้นะฮะตอนนี้ยังไม่เจออะไรเลยหลุมศพกบไม่มิด โอเคอำลาครั้งแรกเสร็จแล้วครับ แล้วรดน้ำนี่คือรดน้ำครั้งเดียวพอใช่ไหมเนี่ยอำลาครั้งแรกมันมีความสะดวกสบายของแอร์หลุมศพเนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้าเขาไม่สบายเนี่ยเขาจะกลับมาเอาเราไปสบายด้วยหรือเปล่า สวัสดีครับพี่ อุ้ย แบบว่าหัวโยกด้วยนะครับ จัดการสถานที่จัดเตรียม มาวันนี้มีอะไรมาครับโอ้โหโดนยิงมาเหรอกระบาลแบบแดงเลยฮะ หลับในขณะขับฮะ และชนกับต้นไม้หลังจากทำงานหนักมาตลอดความเหนื่อยล้าทำให้พวกเขาผล็อยหลับจนเกิดอุบัติเหตุ ฮะมึงไม้อะไรอะไม้มึงแหลมมากนะกระบองเพชรปะเนี่ย การฝังศพเราต้องเผาแล้วก็ใช้ไม้โอ๊กนะครับเฮ้ยงานเผาอะนี่ 90% เอาสักประมาณ นี่แล้วกันฮะ ภาษาตรงนี้เพี้ยนนะเปลี่ยนภาษาดีกว่าเฮ้ยเขาไม่ยอมรับว่ะค่าเช่าลดให้ครับ15เหรียญไป เฮ้ย14 14ได้ป่ะ เฮ้ยได้เว้ยแล้วกด ESC ออกนะครับโอ้โหไม่เคยชินกับการที่มันวาง ครอบครัวมึงงี้เลยเนี่ย โทมัสจอห์นสันนะครับ เราต้องไปซื้อไม้โอ๊กจากร้านค้าอ๋อเดี๋ยวนะทำไมให้มาซื้อตรงนี้ปกติต้องไป craft ใช่ไหมอ๋อมันมีให้เลือกครับระหว่าง craft กับซื้อไหนลงศพตัว อ้าวอ๋อคือถ้าซื้อไอ้นี่มันก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกับดอกไม้นะครับ ไปเอาอีไม้โอ๊กมาแล้วก็เอาพี่โทมัสจอห์นสันนะครับไป เรียกว่า ลากแบบหมูแบบหมาชาปนสถาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดก่อน แล้วไงครับดันถาดเข้าไปดันถาดดันถาดดันถาดแล้วก็ หมุนประตูห้องเผาศพนะครับโอเค กดอันนี้ด้วยต้องกดปุ่มด้วย โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงยังไม่ตายเหรอมีเสียงไอได้ไงวะเขาจะมาฆ่ากูไหมเนี่ย วิญญาณที่ไม่สงบฮะเดี๋ยวนะพี่โทมัสจะมาฆ่ากูไหมเนี่ยการเผายังไม่เสร็จสมบูรณ์โอ้โหนี่กูปิ้งคนมีชีวิตอยู่ป่ะเนี่ยสวัสดีครับ น้องผู้หญิงนะเป็นเฮ้ยถูกสิงว่ะจอห์นโจนส์นะครับจอห์นโจนส์เสียชีวิตจากอาการลมชักขณะอยู่บ้านคนเดียวโอ้โหพวกเขามีประวัติเคยเป็นลมชักแล้วก็จอห์นโจนส์มันมีถูกสิงอะต้องใช้พิธีกรรมมึงค่าเช่ามึงถูกอะกูต้อง เพิ่มค่าเช่านะครับสักอ่ะนี่แล้วกันรับไหมครับรับไหมครับ โอลิเวียเสียงเหมือนผู้ชายเลยโอลิเวีย ร่างเริ่มจะเน่าเปื่อยหากไม่ได้เก็บไว้ในห้องดับจิตนะครับถูกสิงต้องใช้พิธีกรรม นำร่างไปวางบนถาดแช่แข็ง โอเคมาเก็บใครนะจอห์นโจนส์นะครับเฮ้ย โอ้โหจอห์นโจนส์ ป่ะโอ้โหมีเงาอย่างเงี้ยโคตรน่ากลัวเลยเนี่ย เฮ้ยเงามันหลอนนะนี่เงากูหรือเงาจอห์นวะเนี่ยอ่ะปิด ปิด ปิดครับพี่อย่าออกมา อย่าให้เห็นว่าออกมานะ นอนหลับจนถึงตอนเย็น12ชั่วโมงคือต้องทำวิธีตอนเย็นเหรอวิญญาณที่ไม่สงบทำไมมันดูหลอนๆวะแต่ที่หลอนกว่าคือ โลงศพที่ผมกลบไม่มิดนะฮะนอนเตียงอยู่30เมตรโอเคมาถูกไหม โอ้โหจะบอกเลยว่าอันนี้น่ากลัวมากเลยครับรูปปั้นหรือของจริงเนี่ย โอเคเรามานอนกันดีกว่า นอน12ชั่วโมงต้องมากรอกเลขเองเหรอกรอกไม่ได้ครับ กดไอ้นี่ได้อย่างเดียวนอนเพื่อเร่งเวลาครับนอน เดี๋ยวนะมึงทำงาน กลางคืนแสดงว่า8โมงเช้านี่เวลานอนมึงเหรอเนี่ยคุณสามารถติดตั้งไฟฉายโอ้โห frame rate drop frame rate เหลือ20เลยเมื่อกี้กด F เพื่อเปิดไฟฉาย ตอนนี้เป็นตอนเย็นและห้องไล่ผีอยู่เปิดอยู่อ๋อห้องไล่ผีเปิดตอนนี้ นี่คือห้องไล่ผีนะฮะ โอ้โห ห้องไล่ผีมึงไล่กูด้วยเนี่ยไม่ค่อยอยากจะไล่เลยนี้ แล้วทางออกไม่มีทางเดียวฮะแล้วทำไงห้องไล่ผีเขาบอกว่านำร่างจากห้องเก็บศพนะฮะแล้ววางบนเตียงไล่วิญญาณในห้องไล่ผีไล่วิญญาณในห้องไล่ผี โอเคต้องไปเอาน้องจอนมาก่อนนะครับน้องจอน สวัสดีครับน้องจอนเฮ้ยไฟฉายมันมีไอ้นี่ด้วยเหรอ มีแบบเกจด้วยฮะโอ้น้องจอน จอนเลยอ่ะมา น้องจอนมานี่ น้องจอนมา หวังว่าน้องจอนจะไม่ลุกมากลางคันนะฮะเฮ้ยมึงแบบอย่าหันหัวแบบกลึกมานะกูหลอนนะกูปล่อยมึงทิ้งตรงเนี้ยไปน้องจอน นำร่าง ไล่วิญญาณในห้องผีโอ้โหแล้วดูเดินอย่างนี้แบบ โคตรน่ากลัวเหมือนน้องจอนเดินนำหน้าเลยฮะ ไปน้องจอนน้องจอนเสื้อขาดด้วยนะฮะ กดปุ่มเพื่อเริ่มพิธี กด E นะฮะเฮ้ย เฮ้ยประตูล็อก เฮ้ย เฮ้ยปล่อยกูออกไป ออกไม่ได้ฮะมาทำพิธีแล้วกันไล่วิญญาณออกจากร่างโดยทำพิธีกรรมให้เสร็จทุกครั้งที่ทำพิธี คุณต้องทำอะไรวะกด B เหรอเปิดคัมภีร์นะฮะแล้วมีอะไรบ้างเนี่ย มีตัวอักษรแล้วก็ อะไรวะเยอะแยะไปหมดแล้วผมต้องทำไงฮะเอ๋อ๋อนี่มันภาษาเบลเหรอใช่ไหมตรงนี้ภาษาเบลนะครับแล้วก็นี่คืออะไรอ่ะส่งอะไรไม่ได้นะฮะหากมีวัตถุในห้องเริ่มลอยแบบสุ่มแสดงว่าภูตผีที่สิงร่างกำลังโกรธและพยายามรบกวนความสงบของคุณนะครับคุณต้องทำว่าพิสูจน์ให้ได้ว่าใครเป็นฝ่ายควบคุมโอ้ภูตผีทำให้วัตถุลอยในอากาศต้องเอาอะไรวะเนี่ยกดวัตถุตัวอย่างของแสงที่สามารถแดงก็คือไกลจากตำแหน่งคือยังไงวะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับแล้วคือเราต้องกดอะไรต่อเนี่ยคุณต้องทำอีกส่วนก็แล้วให้ผมทำอะไรครับ อ๋อ พิมพ์แบบไอ้นี่เลยเหรอเอ้าแต่ทำไมเราพิมพ์ไม่ได้ฮะ อ๋อโอเคได้ละว้าวพิมพ์แบบว่าพิมพ์ดิบเลยอะอะไรวะเนี่ยแล้วถ้ากูพิมพ์ไม่ทันกูจะโดนบีบคอไหมเนี่ยต้อง spacebar ด้วย Holy shit เราไม่รู้ด้วยว่าแปลภาษานี่คือ กดไปหรือยังนะครับ อ่ะเสร็จละ enter อ๋อโอเคพิธีกรรมที่2พิธีกรรมแรกนี่บึงยาวมากนะครับพิธีกรรมที่2ก็คือให้อะไรวะอ๋อมันเหมือนในหนังสือเลยนี่หว่าใช่ไหมอ๋อโอเคคลิกขวาคือลดคลิกซ้ายคือเพิ่ม ต้อง จำสีนะฮะมีอะไรอะดาวเหลืองแล้วก็ดาวส้มแอนกลมๆม่วงหรือชมพูเนี่ยอันนี้น่าจะ ม่วงมั้ง ดาวขาวนะครับแล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งคืออะไรไม่รู้เนี่ยเป็นน้ำเงินมั้งส่งเลย โอ้โหง่ายว่ะว้าย โอ้โหเสียงอย่างหลอน แล้วยังไงครับ จบแล้วเหรอ รอจนกว่าร่างจะไม่ถูกสิงต่อไปแล้ววางป้ายหลุมศพ จะรู้ได้ไงว่าร่างไม่ถูกสิงวะป้ายหลุมศพในพื้นที่รั้วว่างเปล่าแห่งหนึ่งกูฝากมึงไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม กูค่อยกลับมาเอารอจนกว่าร่างจะไม่ถูกสิงแล้ววางป้ายหลุมศพในพื้นที่แล้ว เราก็รอเองเหรอมีใครอยู่ที่นู่นไหมครับโหบรรยากาศตอนมืดแม่งโคตรแบบหลอนนะคุณสามารถเปิดเข้าถึงด่วนโดยการกด Q แม่งพอมืดแล้วตรงนี้ไม่น่าเดินเลยฮะตอนเช้ายังพอทน ตอนมืดแบบพอเลยพี่ ฮะวางแบบเป็นบล็อกแล้วกันนะฮะปึ้งขุดภายในอีกแล้วนะฮะ ตอนนั้นผมสร้างป้ายหลุมให้มันยังวะลืม อ่ะนำป้ายหลุมศพออกกด X แล้วก็กด E วางร่างลงในหลุมศพโอเคครับพี่โจน พี่จอนไม่ใช่พี่โจนผู้ผิด พี่โจนนะครับเนี่ยกด E อ๋อไม่มีนั่นแค่ต้องการดอกไม้เฉยดอก blue cornflower นะครับแล้วก็ป้ายหลุมศพแต่ยังไม่ซื้อให้พี่เลยอ่ะโอ้โหพี่จับเอวพี่แล้วแบบว่าอย่างหลอนนะฮะเราฝังเขาเป็นคนดิบๆอย่างนี้เลยเหรอแล้วเขาจะไม่ออกมาฆ่ากูเนี่ย โอเคครับพี่ แล้วก็กด Q อันนี้ มีใครอยู่ข้างหลังกูปะ ไม่มีนะ โอ้โหหน้าตกใจพี่จอนครับจอนโอเคเรียบร้อยครับว้าย หยุดล่างไม่ให้หลบหนีฮะ ไม้กางเขนอันนี้เหรอ อ่ะเอ้า โอ้ย ไปมาได้ไงวะพี่จอนพี่สัตว์เอ้ยโอ้โหกูตีไง พี่โอ้ตกใจ โอ้โหพี่จอนโดนไอ้นี่นะหัวฟาดแท่น <laughs> โยนร่างลงไปในบ่อน้ำฮะ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องโยนร่างในบ่อน้ำด้วยอ่ะโอ้โหกูทิ้งแบบว่า พี่โจรอ่ะ โอ้โหแล้วกูใช้น้ำนี่รดน้ำต้นไม้ว้าย พี่โจมาได้ไงเนี่ยมึงพี่จอนแล้วพี่โจมาได้ไงวะใช้ไม้กางเขนขนาดเล็ก เฮ้ยกดทีฮะแล้วก็อะไรเนี่ย โอ้ย แม่งอ๋อมีข้างล่างอะไรปลดปล่อยแสงแล้วก็ เอาชาร์จ ปลดปล่อยแสง โอ้โหแฟนตาซีเฮียแล้วคือฉันโกหกไปคุณเพิ่งฆ่าเขาไปฉันจะไม่โทษเขาที่โกรธคุณอะไรวะเนี่ย แล้วใครเป็นคนบอกกูให้ทำสิ่งนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากูขอโทษพี่จอนแล้วทำไมพี่จอนมันลุกมาฆ่ากูวะ เอ้ย12 ชั่วโมง นอน เป็นคนที่แบบว่าต้องนอนแบบนอนทั้งวันนะฮะรู้ทำได้ไงมึงตื่นมาแค่ชั่วโมงที่8 โมงกับ2 ทุ่มวิญญาณที่ไม่สงบโอ้ยกระตุก บทแนะนำเสร็จสมบูรณ์แล้วเฮ้ยเอาว่ะแล้วต่อไปล่ะคุณจะดำเนินชีวิตได้ตามปกติจัดการโบสถ์และสุสานของคุณรับลูกค้าดูแลร่างกายและต้องความต้องการของพวกเขาและพยายามอย่าให้ตัวเองตายบ่อยเกินไปฮะ คุณต้องการเก็บค่าเช่ารายวันจากร่างกายที่ถูกฝังไว้ แต่จงระวังเมื่อค่ำคืนมาถึงทุกสิ่งที่ถูกสาปจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งพวกมันจะมาเยี่ยมพระที่ได้นำโชคชะตานี้มาสู่พวกมันพวกมันจะไม่ลืมและจะไม่อภัยเอ๊ะ สรุปกูเป็นนักบวชหรือพระวะเนี่ยหรือว่ามันคืออันเดียวกันฮะแต่แสงมึงสว่างมากเลยเนี่ย มันเริ่มวันแล้วครับ แล้วคือไงอ่ะน่าจะได้อยู่แต่ว่าห้องนี้ปิดนะครับปิด2 ทุ่ม โอ้ยแล้วห้องมึงปิดตอนกลางคืนแสดงว่าเอ้ยอ๋อ มันบอกว่าเปิด8 โมงใช่ไหมครับเราก็มาทำตอน6 โมงไง จะได้แบบไม่มืดเฮ้ยเออว่ะความคิดดีเฮ้ยตกใจพี่โอ้โหสวัสดีครับเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะขอเบอร์ได้เปล่าโอเคเวลาเป็น8 โมงตอนนี้เวลาเดินแล้วครับแล้วก็มีคนค่อยๆมาแล้วมีลูกค้าด้วย สวัสดีครับพี่อ่าฮะโอ้โหตาแบบว่ามึงจะฆ่าใครวะเนี่ยเขาเจมส์มาร์ตินนะครับถูกงูพิษกัดขณะเดินป่า พวกเขาเดี๋ยวนะ มึงอายุ74 ปีแต่มึงเดินป่าเหรอ โอ้โห มึงแม่งได้ว่ะโคตรแบบนักผจญภัยตัวจริงต้องมีหินป้ายหลุมศพหน้าจั่วแล้วก็ไม้เชอรี่ด้วยเหรอคนนี้ไม่ถูกสาปผม เพิ่มนิดนึง 5% ไปครับรับไหมครับรับไหมเจมส์แย่โรเบิร์ตโอ้โห โอ้นอนความเลยเจมมาตินมองไปที่ศพจากนั้นกด E ดูรายละเอียดเขาอยากได้อะไรเนี่ยความสมบูรณ์ของร่างกายอ๋อน่าจะเป็นที่เราต้องไปแช่แข็งเขานะครับไม้เชอรี่แล้วก็ blue cornflower แต่เราลองวางงี้ไหมไปซื้อแบบดิบๆเรามีเงินเท่าไหร่วะ71เหรียญโอ้โหไม่ต้อง craft เลยครับซื้อเลยแล้วกันไม้เชอรี่แล้วก็อะไรนะ ดอกอะไรนะดอก full corn อะไรสักอย่างนะครับ blue cornflower ใช่ไหม ผมว่าต้องถูกใจพี่เขาถ้าไม่ถูกใจนี่อาจจะกลับมาฆ่าเราได้นะฮะไม่อยากรับไอ้ลูกค้าที่มันมีไอ้นี่เลยอะคำสาป96% ไม้เชอรี่นี่ไงโหยบอกเลยว่า ความจำแบบเป็นเลิศสะแม่ไปโอเคเราก็เตรียมไปฝังพี่คนนี้นะฮะพี่เจมส์ วางหลุมเดิมได้ไหมแต่หลุมมันไม่ค่อยลึกเลยอะมันจะกลบมิดไหมเนี่ย มา เฮ้ย คุณไม่ได้มองไปที่กองดินเอ้าก็มองอยู่ครับเนี่ยมองอยู่กองดินมึงเนี่ยโหเราแบบว่ากบเนี้ยบมากเลยครับหลุมศพโผล่สองหลุมแล้วมีโผล่มานิดนึงอันนี้ดีขึ้น หินอ๋อไม่มีเอ้ยลืมซื้อนี่เลยแท่นหินไงแท่นหินเราคราฟง่ายนะผมว่าเอ้ยแท่นหินอะไรลืมแล้วทรงหน้าจั่วนะครับ ทรงหน้าจั่วไปทรงหน้าจั่ว แท่นหินทรงหน้าจั่วเราคราฟเลย เรียกว่าเก็บตังไว้ ทำอื่นนะฮะอ๋อถือในมือได้แค่3ก้อนหน้าจั่วโห4เลยเหรอแล้วเราต้องรอ12วิฮะ12วิเท่ากับเท่าไหร่ในเกมวะเนี่ย1นาทีเหรอสวัสดีพี่ ไม่มีธุระกับพี่คนนี้ผมมาดูซิว่าลูกค้าเขาต้องการอะไรคุณย่าสวัสดีครับรับอะไรดีครับ เควินไรท์นะครับ ตกลงไปในบ่อน้ำที่ไม่ได้ปิดฝาโดยไม่ตั้งใจ ระหว่างเดินไปตามถนนที่ไฟส่องไม่ชัดเจนว่าเขาไม่ทันเห็นความเสี่ยงจนสายเกินไปนะครับอายุ39ป่ะทำไมหน้าแก่จัง โอเคนะครับ39ต้องการไม้เชอรี่แล้วต้องการที่เผาได้เลยเผาเอ้ยเดี๋ยวนะเผามีค่าเช่าด้วยเหรอเฮ้ยเมียเอาเมีย โอ้โหมาจากท้องฟ้าสวัสดีครับพี่เควินไรท์เดี๋ยวเอาพี่เควินไปเก็บในห้องก่อนนะฮะพี่เควินโหเกมนี้มันน่าเล่นแบบ multi ได้นะฮะแล้วมีศพของโอ้พี่เควิน อ่ะพี่เควินเข้าไปก่อนครับพี่เควิน พี่เควินนะอยู่นะพี่เควินต้องเผาไว้เขานะฮะ เราต้องเปิดออกมาก่อน แล้วก็ลากออกมาฮะ คือมันเผาปุ๊บไปทั้งโรงเลยอ่ะผมลืมแล้วพี่เควินต้องการอะไรวะลืมมาดูตรงนี้ได้ใช่ไหมรายละเอียดเอาดูได้แค่ชื่อ เฮ้ยพี่ ขอดูรายละเอียดหน่อยพี่อ๋อกด E ตรงนี้ได้นะครับไม้เชอรี่ได้เลยไปผมว่าพวกโลงศพเนี่ยอาจจะซื้อแล้วก็ส่วนไอ้แท่นไอ้อะไรนะแท่นหลุมศพนะฮะเราจะ craft แล้วกันนะเพราะว่า craft ง่ายแล้วก็เหมือนเขาบอกว่าหินมัน generate เองด้วยมา ไม้เชอรี่ไปซื้อโอ้โห หน่วงอะไรดีอ๋อมันมี stamina ข้างล่างโอ้โหมี การวิ่งหนีไม่ได้ราบรื่นอีกต่อไปนะครับ ไม้เชอรี่ให้พี่เขามีลูกค้าอีก2ท่าน มาคนนี้เขา หัวใจหยุดเต้นขณะทำสวน70ปีเข้าใจได้นะครับอันนี้ตายแบบ make sense ต้องการ2ดอกเลยเหรอดอกชิโครีแล้วก็เซนต์จอห์น โอเคไม่มีอะไรมากมายผม คิด10% ฮะคริสโตเฟอร์รับดิวไว้ไบรอันคิงใจเย็นนะกูเอาเฮ้ยอ้าว เจ๊ เอ้า เจ๊เมื่อกี้หายไปไหนอะ Oh no ศพหายไม่ใช่มันเอาไปศพไป generate วางไว้บนโบสถ์ไปเนี่ย โอ้โหศพหายฮะทำไงอะ ช่างมันเถอะป่ะ มาพี่ ไบรอันคิงนะครับ โหชื่อโคตรเท่อะ51 ปีเสียชีวิตจากการสูดดมก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ขณะนอนหลับในรถที่สตาร์ทเครื่องแต่พวกเขาสตาร์ทรถเพื่อความอบอุ่นแต่ไม่ทันรู้ว่าไอเสียที่อุดตันปล่อยก๊าซเข้ามาในห้องโดยสารไม้โอ๊ก วันนี้เขาตายแบบไม่มีอะไรมากนะครับ 5% ไป เมียชื่อเหมือนอีป้าคนนั้นเลย ญาติกันมั้ยเนี่ยเจมส์เทอร์เนอร์ถูกเศษสิ่งก่อสร้างหล่นกูมาดูอีนี่กันนะไบรอันคิงกันนะไบรอันคิง โอ้โหทำไมประตูปิดเองไอ้ อะไรอ่ะวิญญาณที่ไหนมาอีกวะเนี่ย ฮะ เมื่อกี้เหมือนลูกตาเลยฮะไม่รู้คิดเองหรือเปล่ามา ไบรอันคิงมาไอ้นี่กันครับ มาแช่ช่องศูนย์ก่อน โอ้ยกดยากมาก ไบรอันคิงผมต้องถืออีนี่ไว้ตลอดไปเนี่ยอีอะไรวะไม้กางเขนเนี่ย มาครับพี่คนนี้เขาต้องอยู่ในโรงศพใช่ไหมพี่อะไรลืมชื่อละสวัสดีครับพี่ อะไรวะเนี่ย มาพี่อะไรไม่รู้นะครับ เข้าไปเลย กดค้างแล้วมันจะทะลึ่งมีอีนี่ด้วยนะมีเสียง ว่าเฮ้ยมันจะไม่ตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยปิด แล้วก็เปิด นี่ไงทะลึ่งอย่างเงี้ยได้มา9เหรียญนะครับจากการเผาสวัสดีพี่ เจมส์เทอร์เนอร์ เฮ้ยหน้าเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะหน้าสั่นนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรหาเรื่องเหรอ เฮ้ยนายหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอเฮ้ย <gasps> โอ้โหหน้าลูกตาลิ้นโหนี่น่ากลัวกว่าศพอีกถูกเศษสิ่งก่อสร้างหล่นทับขณะปรับปรุงบ้านโอ้โหก็น่าสงสารเลยวะ49 เหรียญนะครับไม้โอ๊ก เขารับดิวไหม บินมาจากท้องฟ้าวันนี้พี่เจมส์เทอร์เนอร์นะครับ เจมส์เทอร์เนอร์ กูอยากรู้ใครปิดประตูเนี่ย ว้าย อีเพรสนี่โอ้โหพี่เจมส์เทอร์เนอร์เป็นเงาเลย เราจะปิดยังไงเนี่ยเฮ้ยพี่เจมส์ติดไข่พี่เจมส์นะครับ อันนี้เขาต้องใช้ไม้โอ๊ก เฮ้ย what the fuck ไม่อยู่แล้ว ทำไมมึงเปิดประตูอย่างเงี้ยมึงอยากให้กูตายเหรอ โอ้โหมันโคตรน่ากลัวเลยดูดิ มันมีใส่หมวกได้ไงวะ What โอเค เป็นการทดลองที่ดีฮะ เมื่อกี้ผมใช้อะไรนะ ไม้กางเขนกดมันใช้พลังงานชีวิตฮะ แต่ผมว่าพอมานี้แล้วกันนะ รู้สึกว่าว้าย จบแค่ตรงนี้แล้วกัน รู้สึกว่าใจผมรับ เรื่องน่ากลัวน่ากลัวไม่ค่อยไหวนะครับ ก็ใครที่อยากเล่นเกมแนวนี้หรือว่า <laughs> ฝังไม่เสร็จด้วยใครอยากเล่นเกมแนวนี้ก็เป็นเหมือนทำฟาร์มแล้วก็มีความสยองขวัญนิดๆอะไรเงี้ย มีการ management บ้างบางอย่างนะครับ ก็ไปโหลดมาลองเล่นได้นะครับ เกมผมไม่พูดชื่อแล้วกัน เพราะว่าอ่านไม่ออกนะฮะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่มึงจะมา จ้างกูหรือมึงจะมาหาเรื่องกูเนี่ย เดี๋ยวโดนอีกหรอ แหละ